สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้จะมาตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนบัตรคนจนกันนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Chrome ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็พิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ขึ้นมาอันแรกนะคะที่เป็นลูกโลกแล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ เราจะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ กดยินยอมค่ะ ทุกคนจะเห็นปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะคะ เป็นการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนค่ะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ข้อมูลที่เราจะต้องกรอกในวันนี้ก็คือ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ วันเดือนปีเกิดค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็กดยินยอมนะคะ ทุกคนกรอกข้อมูลตามบัตรประชาชนเลยนะคะ ของใครที่ไม่มีวันเกิด ไม่มีเดือนเกิดนะคะ ก็ให้เลือกไม่ทราบวันเกิด ไม่ทราบเดือนเกิดได้เลยนะคะ เขามีเมนูให้เราเลือกอยู่แล้วนะคะ ในส่วนที่ไม่ทราบวันเกิด แล้วก็ไม่ทราบเดือนเกิดค่ะ หลังจากนั้นเลือกพศก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ กดตรวจสอบข้อมูลได้เลยค่ะ สถานะการลงทะเบียนนะคะ ก็จะแสดงผลนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ อันนี้ก็คือการลงทะเบียนสมบูรณ์ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือรอตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ประกาศผลค่ะ ถ้าเราผ่านนะคะ ก็รอยืนยันตัวตนเป็นอันได้รับสิทธิ์ค่ะ ซึ่งการประกาศผลนะคะ ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่จะประกาศในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และส่วนใครที่ขึ้นสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ให้ทำดังนี้นะคะ หากตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วนะคะ พบว่าข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง จะต้องยื่นเอกสารที่หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ได้เลือกไว้ให้แล้วเสร็จก่อนวันปิดรับลงทะเบียนหลังจากนั้นนะคะ จะต้องตรวจสอบสถานะทุกๆสัปดาห์ ซึ่งประกาศทุกวันศุกร์นะคะ ในเว็บไซต์นี้เลย ถ้าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ก็ให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติต่อไป ถ้าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียน หรือข้อมูลในสมาชิกครอบครัว ไม่ตรงตามฐานข้อมูลกรมการปกครอง ก็จะต้องแก้ไขข้อมูลณหน่วยงานรับลงทะเบียน ที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มไว้เท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่วันนี้สถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วนะคะ เก็บเอกสารส่วนที่ สิบเอ็ด ที่ทางรัฐให้มานะคะ เก็บไว้ให้ดีอย่าทำหายนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ตามนี้เลยนะคะ ก็รอผลการพิจารณาและยืนยันตัวตนค่ะ